ผลงานของบ่าวต้นเอาขึ้นมาสามรอบแล้วเด้อ นี่ นี่ของยาย
หวานเนี่ยครับ ฮะ อืม อืม
แหแหลกแหกหมาน
จะกูจังไม่ไง
เดี๋ยว
บ่แตกหลาย
พี่น้องบ่าวต้นได้อิหยังนอ ได้หยังบ่าวต้น มาเบิ่งว่าซั่นพี่น้องบ่าวต้นว่า เอาถาเบิ่งยกยกมา หนึ่งสอง
ยกเกินยกเกิน
โอ้หมานอยู่ตัวนี้บาทนี่
เกิน
โอ้หมานหมานหมานพี่น้องหมาน พอปูก็ได้เด้อพอเบาตุนพี่น้อง พอเบาตุนก็ได้คือกัน พ่อยกโซนเนี่ยพ่อ
เจ้าเบิดกำลัง
อืมอืมอืม อื อ๋อ โอ้หนึ่งก็ได้คือกัน พอเบาต้นก็ได้คือกันเลยพี่น้อง
ได้เรือลำหนึ่งแล้วพ่อหลวง
นี่คนบ่ค่อยหลายเด้อค่ะพี่น้อง หนองน้อย หนองแคบเนาะ หนองไม่กว้าง แต่ว่าปลาหลายค่ะ นี่ ผลงานของบ่าวต้นเอาขึ้นมาสามรอบแล้วเด้อค่ะ นี่ นี่ อันนี้ของยาย ก็แม่น
เดี๋ยวสิเอาแจ้กับเขาเอาขึ้นมากับแจ้ทางแจ้ทางมดแจ้หางกันมาเจ้าเลยเนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง อันนั้นก็มีเด้อค่ะ อันนั้นก็เจ้าขายเทิงรถเด้อค่ะพี่น้อง ได้มาก็ขึ้นมาขายจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ